กราบสวัสดีพี่น้อง กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศ แล้วก็ FC บ่าวอากอยสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็น FC ทางญี่ปุ่นเนาะพี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม มื้อนี้ก็ผมไปหาหน่อไม้กับคนแปลกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย หนาวบ่หนาว โส่งขายาวก็บ่ใส่
โอ้ย เพิ่นว่า มันบ่เป็นหยังดอกทางลุ่ม มันหนาวหัว บักหนาวกะด้อนี่ มันไปยาก
เออ ไปยัง ยัง ยัง
โอ้ พอแล้ว
ไปพี่น้อง ไปลุ้นไปชมว่าสิได้บ่พี่น้อง มื้อหาหน่อไม้ หาหน่อไม้มาต้มกินน้ำพริกพี่น้องมื้อ
รุ่นนี้หาหน่อไม้อะ คลานไปคืองูนี่แหละ
เออ ไป ไป
หาหน่อไม้ย่างดกๆอยู่บ่ได้ได๋ ต้องคลาน
เออ เสียมบ่ก็บ่ถือเอา เห็นหน่อใหญ่ได้สิได้ซะ
ป้า ต้องมีเสียม
ไป ไปซะ
ที่เพิ่นเอานี่เสียม
เสื้อเพิ่นพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ถือกระบุงกระต่ายพี่น้องเพิ่นว่า
ตายเลย มันหนาว
หนาวอีหลีเลยพี่น้อง ป๊าดโธ่ อุณหภูมิประมาณอยู่ 14 องศาพี่น้อง ตอนนี้ คิดว่าพี่น้อง เพราะว่ามันเย็นแฮงพี่น้อง
เห็ดธรรมชาติ เห็ดหูลิงนี่ นี่นะ นี่ ใส่แกงหน่อไม้นี่แซ่บ เห็ดหูลิง
เข้าท่งเข้าท่าเข้าป่าหาหน่อไม้พี่น้อง
หาของอยู่ของกิน
คันเขาลงมาลุ่มบ่บ่ลมบ่ได้พี่น้องเอ้ย สงัด คันเขามาลงมาห้อง
ต้นไม้ใหญ่หลาย ตีออกเลยพี่น้อง ใจฮิปปี้อยู่นะ มันบ่เห็น
ก็หน่อไม้บงพี่น้องเอ้ย หน่อไม้อันนี้บ่มีหนาม
ว้าย มันสิมีตามีอยู่บ่นี่ โอ้ ชะ มันไม่บ้านเฮาเนี่ย มาเอานี่ บ้านอื่น แค่บ้านเฮานี่ หาเขาสิกวาดไว้อยู่หั่นได๋ บ่ให้มันแห้ง ให้มันชุ่มตลอด มันก็ออกตลอดได้หน่อไม้นี่ได้ ยิ่งฝนตกไปนี่เนี่ย ฝนตก ตก ตก คือเดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 เลย พี่น้องเอ้ย
คนผู้แปลกพี่น้อง
กระเป๋า
ไป ตอนนี้สิเข้าหาอยู่สวนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นนี่สิพายกระเป๋าเงินกระเป๋าคำอยู่ก่อนนะ ใส่เข้าไป
เออ
เนาะ คือสิ มันบ่แม่นพี่สังดอก ถือกระเป๋าเงินมาแล้ว ว่าสิใส่หน่อไม้ บ่ได้เด้ เพิ่นอยู่หั่น เอามาต้องมาใส่แอว
เออ เนี่ยมันเลยเนาะ หนีบแอว เฮ็ดได้ซะ
บ่ได้แม่นมาอวดพี่น้องดอก เพราะว่ากระเป๋าซื่อ
<laughs> ทางในมีอยู่จักใบ 10 ใบ 20
ห้วย ไปซื้อเลขก็ถูกได้นี่
เออ
เชื่อก็เชื่อสองช้อน
เออ เอาก็ไปเลยนำมันนาว เฮ็ดได้กับมันนาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็มีการตลกเฮฮาไปนิดนึงพี่น้องเอ้ย
การหากินเนี่ยต้องมีความม่วนนำได๋ พี่น้องเอ้ย
แม่น
ไปหาอันก็หมานได้ พอได้ก็ได้
ไป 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 ไปเบิ่งว่าสิได้ส่ำใดมื้อนี้ ไปพี่น้องไป ไปดูไปชมเบิ่งนำเพิ่น
ไปแล้วเหนียงมัน ไป ไป
โอ้ย หมุ่นเขาเลยพี่น้องเอ้ย หกบ่หกก็หมุ่นละบาดนี้
โอ้เด้
อะไร
โอ้
พอมีบ่ หืม
แล้วมันเป็นแนวนี้ เฮ็ดจังซี่แล้วมันจะเฮ็ดแนวใดวะ
กกพี่น้องเอ้ย เห็นกกกล้วย กกกล้วยกกหนึ่งพี่น้อง กกกล้วยกกหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณอยู่หลายปีแต่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าผู้เจ้าก็บ่ได้ใส่ใจใยดีแล้วเนาะพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ 12 เดือนของมันพี่น้องเอ้ย 12 เดือนของมัน มีอยู่หวีเดียวพี่น้อง
ไปเขาลงไปดู
โอ้ย ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นกกยางจิกพี่น้อง แต่สมัยแต่ก่อนบ่าวเบนเป็น 2 ปีขึ้นหลังก็บ่ สมัยก่อนพี่น้อง เคยหาพี่น้อง หาแถวนี้เลยพี่น้อง หาไปขายพี่น้องเอ้ย โล 40 บาทพี่น้องเอ้ย นี่ คันมันช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกพี่น้อง ก็สิบ่หลายพี่น้อง อันนี้เป็นหน่อไม้บงพี่น้อง
ไม่ มันสิแทงเนาะ โอ้ย วิถีพิถันเลยนะ
เป็นหน่อไม้บงพี่น้อง พอได้ไปต้มกินกับแจ่วน้ำพริกปลาทูพี่น้อง ก็อาจสิบ่หลายปานใดนะพี่น้อง ก็สิได้พอกินพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งไปเรื่อยๆ สิได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ เริ่มต้นแล้วนี่ เริ่มต้นคานก่อน ว้าว หักบน ใช้สมาธิหน่อยหนึ่งได้
เออ เออ เอา
หาหน่อไม้ต้องใช้สมาธิ คิดไล่เบิ่งก่อน พื้นที่ของมันนั่นนะ มันชื้นหรือมันแห้งกระด้าว
ไปเบิ่งกอใหม่
แห้งก็บ่ออกนะ
แม่นแล้ว ตัวใดมันแห้งก็บ่ออกพี่น้อง ออกคือกอซุ่มเลยพี่น้อง อันเป็นอยู่หน้าโคกพี่น้อง อันนี้ ตามห้อง
แล้วโคกบ่โคก
อะไร ใช่บ่ ฮะ โอ้ย โอ้ย
อันหน่อมันนี่นี่นะ แซ่บได้หน่อไม้บงนี่ได้พี่น้องเอ้ย
มันสิออกหวานๆ พี่น้อง หน่อไม้บงต้ม
มันสิกลมกรอบกันเข้าไป โอ้โห หมากพริกดิบ พี่น้อง หรือว่าหย่อนมันอึ
ได้เลยพี่น้องเอ้ย
ได้ไปเรื่อยๆได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นได้จะไปเอากวาดเอากวาดเอาหักเอาหักเอา มันบ่แม่น
อ๋อ ก็แม่นเลยเนาะ
หมานไผหมานมัน
เฮาก็ต้องพยายามเทื่อเล็กเทื่อน้อย เก็บไปเทื่อหนึ่งเทื่อสองพี่น้อง มันสิหลายเองพี่น้องเนาะ
โอ้ย เจ้าอิ่มก่อนนั่นแหละ แคมชีกัน ดูอ่ะ โอ้
เฮ้ย เป็นป่าข่าพี่น้องเอ้ย ป่าข่าของเพิ่นยามนั้น แต่ปกติเพิ่นจูดพี่น้อง ยามมันออกหน่อยามเดือน ประมาณเดือน 6 พี่น้อง เดือน 6 เดือน 7 เอายอดไปป่น ไปนึ่งกินกับป่นแมงดาพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง
ยอมรับว่าเราไม่ได้ โอ้ย มันโผล่ขึ้นมา
นี่ได้เห็นแล้วบ่
ผ่านไปเลยพี่น้อง ไปแบบนี้ได้ ส่องหา ตีตาเบิ่งได้ บาดนี้ มันมีหน่อมันนะ ก็ตีตาเบิ่งเลยนี่ อุ้ย นี่น่ะ หน่อไม้นี่ หน่อไม้นี่ นี่ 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 นี่
เออ
หน่อไม้นี่
หาสับเอา สับเอา
เอาบ่ได้สับนะ มีดนั่นสิแทง
เอามีดแทงเอา
มีดแทงแก๊กนี่ แล้วก็เอาทับเข้าปั๊บโลดได้ สบายได้ บ่หาเสียม ออกอยู่หั่น ได้ให้ลองมันก่อนได้ เห็นหน่อไม้แล้วอย่าเฮ็ด เอาขวัดออกมา ขวัดนิดนึง แล้วก็เล็ง แล้วก็แทงลงไป แล้วก็มีด แล้วก็ถอดขึ้นมา กุ๊ยๆๆ แล้วก็ถมลงไปปะ ได้กินอยู่หั่น มันสิออกไปจน
ไปเบิ่งกอใหม่บัดนี้
นั่นเลย บ่
นี่ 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 โตนี้ โตนี้ พี่ พี่
ว้า โตนอนนี่แฮงงามบัดนี้
นี่พี่น้อง นี่หน่อบัก โอ้ย ใหญ่เลยเด้พี่น้อง นี่ นี่ โอ้ย หน่อหน้าขาวซ้ำเสียคุณเลย แต่คุณเลย นี่ นี่
บ่ได้เด้ เพิ่นว่าต้องตีตาเบิ่งอยู่นั่นไหน
นี่นางขาวพี่น้อง
ก่อน งม บ่แม่นสิได้ทันได้กันงมบ่ได้เด้พี่น้อง
ไปบายหัวกู
เบิ่งพื้นที่พื้นทางก่อน
เออ
รู้สึกว่ามันแห้งแกล้ง เออ มันบ่อยู่ แต่มันก็บ่ยากเด้อพี่น้อง แทงกะอันแทงลงนี่ แทงทีเดียวตืด นี่เนาะ แอะ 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 นี่ วิธีเอาอ่ะพี่น้อง นี่จับแงะ แล้วเฮาก็เอา ตุ้ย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  เอ๊ะ แล้วเฮาก็กวาด กวาด กวาด
ถมไว้
แล้วมันก็ชุ่ม แล้วมันก็แตกออกทางนี้แล้วบัดนี้ พี่น้อง
แม่น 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 ไปเบิ่งกอใหม่อีกบัดนี้พี่น้อง เอาจัดไป จัดไป
เว้ย เอาการหาหน่อไม้ข่อยนี่มันต้องเซ็กระเบียบครับเยอะฮะ เอาเขาว่ามันบ่ได้ เอาว่าเท้าว่า ถ้ามันหนึ่งเถิงเนี่ย มันจังว่าเอามาบ่ได้ บ่ได้ในกระดูนั่นนะกะดี แค่ว่ามันเมื่อไวว่า มันลดท้องของไข่เลยนะ มันบอกว่ามันบ่มี แทงเข้าไป ตาบ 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 แทง แทง แทง
เออ
พี่น้อง เฮ้ จุ้ย อันนี้ นี่ หน่อไม้นี่ จักเฮ็ดแนวใดเนี่ย
มันเป็นหน่อไม้บงพี่น้อง หน่อไม้บง คล้ายๆหน่อไม้ไร่เลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง โอ้ย แกง ต้มกินน้ำพริกปลาทูเอ้ย พี่น้องเอ้ย
โอ้ย พิถีพิถันแม่ง
พี้ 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 พ้อเลยพี่น้อง พี้ ต้องตาต้องดีเด้พี่น้อง พี่น้องสังเกตเห็นบ่
บ่แม่นเด้
ถ้าบ่าวเบนสิเปิดให้เบิ่งพี่น้อง นี่ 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 พี่น้อง อ๋อ โต
บ่แม่นเด้ มันไปพ้าวบ่เห็น คนเข้ามาหลายแล้วนี่เนี่ยนี่
เดี๋ยวใบไม้ปกพี่น้อง ต้องสังเกตเบิ่งให้ดีเด้อพี่น้อง
คลานไปคืองูนี่ได้พี่น้องเอ้ย คลานไปหาแบบนี้ได้ แบบเดียวก็หา เอาหา
อ่ะ แทง
เคลียร์ เคลียร์ นี่ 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 มันออก นี่โตมันนี่ นี่ แค่เป็นแบบที่ อย่าแทงมันอยู่พี่เลย แทงก้าวว่าตัวนี้เลยพี่น้อง เออ ฮะ เฮาแล้วก็จับมาปุ้ย เอ้ โอ้ นั่นมันนี่ก็มาเอานี่มัน
ไปเบิ่งกอใหม่อีกบัดนี้พี่น้อง ไปชมเบิ่งกอใหม่พี่น้อง ว่าสิได้ส่ำใดนะพี่น้องเนาะ
ไปนี่ก็สิเอาบ่พี่น้อง
มันน้อยโพด บ่เอาก็จะ
โอ้ย ไปให้เพิ่นโต
ทางใด ไป ไปพี่น้อง ไปเบิ่งอีกต่ออีกพี่น้อง ว่าสิได้ส่ำใด
แล้วก็อย่านะน้องพี่น้อง มันได้เลย ได้ส่ำใดได้พี่น้อง บ่แม่นนะที่ว่าใส่ถุงมาไทย บ่แม่นนะ เบิ่ง
เบิ่งก้อยซะก่อน
เฮ้ย ตัวใด ได้ส่ำใด
นี่ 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 โอ้ย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งได้ คันใดคันหนึ่งบ่เห็นได้ก็บ่ตีตาอีหลีหรอ เออ พี่น้องเนาะ ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก วิธีการเอานี่นะ โอ้ แค่มันเป็นแบบนี้ก็บ่ต้องห่วงมันแหละ มันก็จะบายเฮานี่แหละ พิถีพิถันเพิ่นว่า เอาไปแบบนี้ได้ มีดเฮานะนี่ เห็นบ่นี่ มีดเฮานะ ว่า นี่ ว่า มันสิเป็นลักษณะแบบใดจ้ะพี่น้อง พี่น้องก็ เฮาก็ <laughs> บ่เป็นไงพี่น้อง การเอาหน่อไม้ มีดนี่ก็ตู้คัก เขาว่ามีดแหลมไว้เว้ย เอาเป็นหยังวะ อุ้ย มีดแหลมนี่ง่ายกว่าฮอดเสียม นั่น แม่น มันขวัดขึ้นลง
เพราะว่ามันบ่แม่นมีหนาม ถ้าก็มีหนามก็ยากพอสมควร
มีหนามก็โย มันก็ตายได้ อย่าเฮ็ดได้ เอามือยาวเด้อ
เออ หากวดมือดูฮะ ได้หลายเติบแล้วบ่
โอ้ มันสิพอแกงแล้วได้นี่
บ่
โอ้ หลายเลยได้ พอแกงน่ะ พอแกงเลย
หมุนเข้าไป ขวดหา
หมุนไปแบบนี้นะพี่น้อง
อีกกอหนึ่งสองกอก็เบิดแล้วพี่น้อง ก็พอได้เลยพี่น้อง ต้มกินกับน้ำพริกปลาทูพี่น้องเอ้ย
โอ้ อยู่ไหนเห็นบ่
ใช่ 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 เออ เห็นแล้ว ข้อยก็เห็นอยู่ โอ้ พี่น้อง บ่ได้หนึ่งบ่เห็นพี่น้อง เพราะว่ามัน
ตาตีออกเลยได้บ่ เขามาหาหน่อไม้
นี่ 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 พี่น้องนี่
มันบ่ เฮ็ดพี่
นี่ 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 เห็นบ่
เฮ็ดคือจนจะ ที่มันจะไป จะชู้คืออยู่แต่ที่บ้านน่ะบ่ได้ได้ บ่ได้กิน ต้องตามาตี ตีแต่ไหน ตีหลายแฮ่งดี ตี
ค่อยไปพี่น้องเอ้ย ค่อย มันค่อยเปิดเบิ่ง ค่อยส่องไปนำก็เห็นเองพี่น้อง การหาหน่อไม้บงพี่น้อง กะคนหลายพี่น้องหา แล้วแต่โชคไผมันพี่น้อง การหากิน นี่สิคุณ พี่ พ้ออีกแล้วนี่ หน่อนี่บักใหญ่เลยนี่ นี่พี่น้องนี่ คือนั่นแล้วนี่ นี่ มันเป็นหน่อไม้ไผ่พี่น้อง หน่อไม้ไผ่บ้านพี่น้องตัวนี้
ธรรมดานะพี่น้อง หาหน่อไม้ที่ช้าก็อย่ามา เอิ้นว่าหน่อไม้ไผ่บ้าน
แม่น แม่น หน่อไม้ไผ่บ้าน
หน่อไม้ไผ่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวแฮงก็บ่ได้เด้ มันเป็นนายบ้านได้ พี่น้องเอ้ย ต้องช้าได้ มันบ่หยังดอก เพิ่นเป็นนายบ้าน นี่อัน โอ้ หน่อไม้อันนี้ยามนี้มันแบบนี้เด้อพี่น้องนะ หน่อไม้อันนี้นะ ตัวนี้วิธีเอาแบบนี้ ตัวนี้เฮามาเกิดมาวิเคราะห์เบิ่งได้ หว่างนี้มันจะเป็นอัน กินคล้ายๆ คนก็แม่นตูดมันเนาะ นี่เนาะ อันนี้นะ
แม่น
มันปุ้งๆ อันนี้นะ ตูดริมบ่เอาไหน อันนี้มาครึ่งกลางมันโลด มันจะเปาะโลดได้ไดพี่น้อง แทงมันตาด ปาด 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 แทง แทง สมมุติมันเป็นมันนี่ แทง แทงนี่ นี่แล้วก็ปีนขึ้นนะพี่น้อง แทงขึ้น ปัก นี่แทงไปนี่ แอด นี่ มันค่อยได้พี่น้อง มันเป็นนายบ้านได้ โอ้ย มันเป็นนายบ้านได้พี่น้อง มันเป็นนายบ้านต้องค่อยเอา เฮ็ดแฮงบ่ได้เด้ ให้เกียรติเพิ่น บ่ได้ เป็นนายบ้านต้องให้เกียรติเพิ่นได้ ไว้ ไอ้ไว้คือพวกมันคงอันนั้น โอ้ บ่ได้ดอก ตัวนั้นมัน เพิ่น
เตรียมมาเบิ่ง จกไม้เบิด
นะ น้องไม้ สองคนนี่ โอ้ย กินบ่เบิด
ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็ได้บ่หลายพี่น้อง พอกินพี่น้องเอ้ย ก็สมกับมันก็บ่ทันป่งนะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ ฝนหากะตกใหม่ก็ว่าแม่น
ฝนหาสิตก 3 วันนี่นะ
แม่น แม่น ก็ขอบคุญขอบคุณทุกๆ ท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆ ท่าน บ่ว่าสิเป็น FC ภายในประเทศและต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ทุกๆ จังหวัดในไทย ทุกๆ แขวงในลาว แล้วก็ในทางต่างประเทศนำ บ่ว่าสิเป็นทาง FC ทางญี่ปุ่นเนาะพี่น้อง ที่เข้ามาให้กำลังใจ ก็ขอบบุญขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมในเท่านี้นะพี่น้องเนาะ
แล้วตอนจบ
ก็ขอบบุญขอบคุณทุกท่าน พี่น้อง สบายดีพี่น้อง